ยิ่งจะเดินไปอยู่เนี่ยขาไม่ได้อยู่สุขเลย ลุงชอบต้นไม้ต้นนี้เหรอ
ต้นสวย
นี่คือต้นพูนซับหรือว่าต้นกระบอกลุงรู้จักกระบอกไหมที่มันเป็นเม็ดแบนๆน่ะถ้ากินเยอะๆมันจะเมาหัว
ภูมิ
มันจะเวียนหัว เขาไปทอดหรือเอาไปคั่ว
คั่วไปคั่วก็กาแฟคั่วอะไรนั่น
ลุงรู้ป่ะว่าสรรพคุณของเม็ดกระบอกอ่ะมันช่วยบำรุงเส้นเอ็นด้วยนะเนี่ยเหมือนในเวลเฟกเลยใครอยากบำรุงเส้นเอ็นเราไม่อยากไปกระเทาะต้นกระบอกหรือต้องมาคั่วยุ่งยากนี่ค่ะเวลเฟกตัวนี้ช่วยบำรุงเส้นเอ็นด้วยเส้นเอ็นปวดตึงมันปวดมากมันทรมานมากมันทำให้เราเคลื่อนไหวลำบากนี่เป็นไงหลังยืดไหนชูแขนโชว์โอ้
ไปเร็วเป็กนี่
เดี๋ยววิ่งไปตรงนู้นอย่าเพิ่งยิ่งจะเดินไปอยู่เนี่ยขาไม่ได้อยู่สุขเลย เนี่ยค่ะเวลเฟกที่ลุงกินหรือยัง
กินแล้ววันละ1 เม็ด
กินตอนไหนจ๊ะ
กินตอนเช้า
กินตอนเช้าอ๋อ
ก่อนอาหาร1 เม็ด
ปกติแกยืดหลังไม่ค่อยได้หลังจะค่อมๆบอกเลยว่าตัวนี้ช่วยบำรุงครบไม่ว่าจะเป็นกระดูกไขข้อแล้วก็เส้นเอ็นเส้นเอ็นฝืดตึงเส้นเอ็นอักเสบแล้วมันปวดมากนี่ค่ะตัวช่วยบำรุงกระดูก
นี่เลย เส้นยืดหยุ่นได้สบายเลย เมื่อก่อนที่เส้นตึงเดี๋ยวนี้ไม่ตึงแล้ว
งอใช่ เรามีขนาดทดลองด้วย390 บาทอยากดูแลพ่อแม่ปู่ย่าตายายปวดกระดูกข้อเข่าเส้นเอ็นเวลเฟกเลยค่ะ